สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะคลิปนี้จะมารายงานผลการฝึกซ้อมรอบ FP3 นะครับสำหรับ MotoGP สนามที่ สิบห้า อารากอนเซอร์กิตที่สเปนนะฮะ ก็เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับ สิบ คันแรกที่จะเข้าไปรอใน คิว สอง นะครับใครที่อันดับ สิบเอ็ด ลงมาถึง ยี่สิบสี่ นั้นก็จะต้องไปวัดดวงกันอีกครั้งหนึ่งใน คิว หนึ่ง แล้วก็ต้องการอีก สอง คนนะครับเพื่อที่จะไปลุ้นนะฮะว่าใครจะได้รับการ qualify มาคันที่เท่าไหร่กันแน่นะฮะกิจกรรมในวันนี้นะครับยังคงเหลือรอบ เอฟ พี สี่ ให้ได้ซ้อมยาวๆเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันนะฮะในเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับหกโมงเย็นนะครับหกโมงครึ่งฮะ หลังจากนั้นก็จะไหลยาวต่อเลยนะครับ เอฟ พี สี่ ต่อปุ๊บก็จะเป็น คิว หนึ่ง แล้วก็ คิว สอง กันนะฮะรับชมอยู่ สอง ช่องทางครับ บี ที Sport สอง แล้วก็ Sport ที วี หนึ่ง เน็ตใครเร็วเน็ตใครแรงก็คงจะดูได้อย่างไม่ติดไม่ขัดกันนะฮะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปนะครับ ยี่สิบสี่ คันใครมาคันที่เท่าไหร่กันบ้างนะฮะพร้อมกับวิเคราะห์แบบมาเร็วไปเร็วนะครับเราจะไปวิเคราะห์กันยาวๆนะครับในการ qualify เสร็จสิ้นกันไปนะครับผมน่าจะมาเจอกับทุกท่านเวลาประมาณสักสามทุ่มนะฮะแต่กว่าจะได้ชมอาจจะดึกกว่านั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ กิจกรรมวันนี้ไม่มีการไลฟ์สดนะครับแต่จะเป็นคลิปนะฮะแล้วก็จะมีบทความการวิเคราะห์บทสัมภาษณ์ของนักแข่งของทีมงานเนี่ยนะฮะทุกคนเจอลิงก์ก็ จิ้มนิ้วกดคลิกเข้าไปอ่านเลยนะครับข้อมูลที่ฝากไว้ตรงนั้นฮะ วันนี้คนที่เร็วที่สุดนะครับแจ็คมิลเลอร์ของดูคาตินะฮะคันที่สองฟรานเชสโกบัญญายาคันที่สามมาโกเบเชกี้คันที่สี่เอเนบาสเจนินีคันที่ห้าฮอเฮมาตินคันที่หกแบรดบินเดอร์คันที่เจ็ดมิเกลโอลิเวราคันที่แปดฟาบิโอควาตาราโรคันที่เก้าทากากินากากามิคันที่สิบอเล็กซ์ลินส์คันที่สิบเอ็ดอเล็กซ์เอสปาการโรคันที่สิบสองมาร์คมาเกสคันที่สิบสามลูก้ามารินีคันที่สิบสี่ฟาบิโอดิจานาโตนิโอคันที่สิบห้าโยฮันซาโกคันที่สิบหกอเล็กซ์มาเกสคันที่สิบเจ็ดเรมี่การ์เนอร์คันที่สิบแปดจอห์นเมียร์คันที่สิบเก้ามาร์ควินยาเลสคันที่ยี่สิบแฟรงกี้โมบดิลี่คันที่ยี่สิบเอ็ดคาร์ลคาสโรคันที่ยี่สิบสองโปเอสปาการโรคันที่ยี่สิบสามดารินบินเดอร์และปิดท้ายคันที่ยี่สิบสี่ราอูเฟอร์นันเดสนะครับนักแข่งทั้งหมดยี่สิบสี่คนนะครับในวันนี้ มาดูที่ top speed นะครับวันนี้ทางตรง เก้าร้อยหกสิบแปด เมตรนะฮะใครเร็วที่สุดนะครับกลายเป็นดูคาติอีกแล้วเช่นเคยนะครับเอเนบาสซินินี่นั้นกดไป สามร้ ร้อยห้าสิบสองจุดเก้า นะครับ คันที่สองเซอร์ไพรส์มากครับ ดารินบินเดอร์ฮะกดมา สามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดแปด ปกติดารินนั้นมักจะกด top speed ต่ำสุดเลยนะฮะหรือไม่ก็ประมาณ สองสาม คันท้ายๆวันนี้เกิดอะไรขึ้นนะผมไม่แน่ใจว่ารอบนั้นเอารถอยู่หรือเปล่านะครับ คันที่สามก็แจ็คมิลเลอร์นะครับกดมา สามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดแปด นะฮะแล้วก็มาโกเบเชกี้ก็ สามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดแปด สามคนเทียบเท่ากันเลยนะทั้งดารินบินเดอร์แจ็คมิลเลอร์แล้วก็มาโกเบเชกี้ฮะ คันที่ กด top speed ได้ช้าที่สุดในวันนี้ก็คือเรมี่การ์ดเนอร์นะครับทำได้ สามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดแปด ก็เรียกว่าห่างจากหัวแถวแจ็คเอเนบาสนี่อยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลเมตรเศษๆนะครับทุกคน ส่วนคนที่กดเวลาได้ เร็วหัวแถวนะครับในเวลาต่อรอบอย่างแจ็คมิลเลอร์ก็ทำ top speed มา สามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดแปด นะฮะ ส่วนหัวแถวคนที่ทำ ทำ top speed มาไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็กดเวลาต่อรอบได้ดีนะฮะก็อย่าง ถ้าเราจะมองไปฮอเฮมาตินอย่างนี้ก็ สามร้อยห้าสิบจุดหก ถึงไม่ดียังไงก็ก็ยังสูงกว่าสูบเรียงอยู่ดีนะครับ ฟาบิโอ ควาตาราโรนะครับมาอันดับที่แปดเนี่ย top speed ของเขาก็มาเพียง สามร้อยสี่สิบหก นะครับ สามร้อยสี่สิบหกจุดหนึ่ง นะฮะ อ่ะนะครับวันนี้ดินฟ้าอากาศก็ยังคงเป็นใจอยู่เหมือนเดิมนะครับรู้สึกว่าอุณหภูมินั้นจะต่ำกว่าเมื่อวานนะ อุณหภูมิอากาศทั่วไปนะครับใน FP3 ซึ่งก็ตรงกับเมื่อวานนี้ก็คือ เอฟ พี หนึ่ง เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปด องศาครับ ในขณะที่อุณหภูมิพื้น track อยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเมื่อวานผมจำได้ว่านะครับอุณหภูมิพื้น track นั้นอยู่ถึง ยี่สิบหก องศา แล้วก็ พอตกมาเป็นในช่วงบ่ายๆนะครับซึ่งมันก็จะตรงกับช่วงของการ qualify นะครับในวันนี้เนี่ยอุณหภูมิเมื่อวานมันเพิ่มจาก ยี่สิบหก เนี่ยไป สี่สิบเอ็ด แต่วันนี้จาก ยี่สิบสอง เนี่ยมันจะเพิ่มไปเท่าไหร่นะครับมันจะถึง สี่สิบ ไหม ถ้ามันไม่ทะลุ สี่สิบ เนี่ยบางทีมันก็อาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะครับทุกคนนะฮะอาจจะมีอะไรที่พลิกผันในเรื่องของยางเรื่องของอะไรยังไงก็เป็นได้นะครับ ไล่ดูรายชื่อทุกคนจะได้เห็นนะครับว่านักแข่งล้มกันไปเยอะเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในช่วงท้ายๆเนี่ยนะฮะคาร์ลคาสโตรก็ล้มไปนะครับแบรดบินเดอร์เรมี่อ่าดารินบินเดอร์ก็ล้มไปนะครับมาร์คมาเกสก็ล้มนะครับเรียกว่าจ่อๆจะล้มหลายรอบนะครับมาร์คแต่สุดท้ายก็เอาไม่อยู่จริงๆก็ล้มไปนะฮะ ไม่มีใครบาดเจ็บหนักเลยนะครับผมอาจจะจำไม่ได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าตกลงเป็นใครบ้างนะครับที่ล้มแต่ก็ล้มล้มไปหลายคันอยู่เหมือนกันนะนักแข่งทุกคนก็สามารถที่จะเอารถเนี่ยลงไปกดเวลาได้อยู่เหมือนเดิมนะฮะทุกคนใน setting ยางนะครับมันจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับในช่วงแรกเนี่ยทุกคนจะเอายาง medium medium ลงมากดเวลานะครับก็คือเป็น medium ทั้งหน้าแล้วก็หลังนะครับในเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยนะฮะสิบห้านาทีสุดท้าย setting ยางเริ่มที่จะเปลี่ยนไปฮะเริ่มที่จะเอายาง soft ลงมาปนนะฮะบางคนก็เป็น soft medium ทั้งยางเก่ายางใหม่ ในขณะที่ประมาณ ห้าหก นาทีนะครับช่วงท้ายๆเนี่ยเกมเข้มข้นขึ้นเพราะว่าจะต้องมาตัดสินกันแล้วนะครับว่า สิบ คันแรกในใครจะอยู่รอดปลอดภัยได้ไปเข้ารอใน คิว สอง อย่างสบายใจ setting ยางบางคนก็เลยเป็นยางใหม่เป็น soft ๆกันเลยนะฮะเวลามันก็เลยกดขึ้นมาใน ตรงนี้นะครับประมาณ ห้า นาทีนี่แหละมันจะเป็นจุดเปลี่ยนนะครับเหล่าดูคาติก็โผล่กันมาทั่วหน้าทั่วตากันเลยทีเดียวในขณะที่นักแข่งบางคนที่เคยทำเวลาได้ดีก็อาจจะเวลาไม่สามารถที่จะยันดูคาติอยู่ก็เลย ร่วงกันลงไปฮะ เราได้เห็นนะครับว่า สิบ อันดับแรกนั้นมีดูคาติอยู่ถึง ห้า คันแรกนะครับนะแจ็คมิลเลอร์เปโก้นะครับเบเชกี้บาเซียเนนี่มาตินนะครับห้าคันแรก หก เจ็ด ก็มาขั้นด้วย สอง เค ที เอ็ม นะครับแล้วก็ แปด เป็นเจ้าแฟบนะฮะ Honda วันนี้ก็โผล่มาคันที่ เก้า โดยนาคากามิรินติดสายห้อยตามมาคันที่ สิบ ปิดท้าย นักแข่ง big name นะครับที่มีโอกาสจะลุ้นเข้า คิว สอง แต่ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านเนี่ยก็คือคนแรกก็คืออเลส เอสปาการโรนะครับทำได้ดีแค่อันดับที่ สิบเอ็ด นะฮะ โยฮันซาโก้ดีที่สุดก็คืออันดับที่ สิบห้า นะครับในขณะที่จอห์นเมียดีที่สุดอันดับที่ สิบแปด ครับมาร์วริวินยาเลสก็อันดับที่ สิบเก้า ฟรังโกโมเบเดลี่นะครับเหมือนจะดีในเมื่อวานก็ อันดับที่ ยี่สิบ นะฮะโอ้นะฮะนักแข่ง big name หลายคนนะครับประมาณ ห้า คน หก คนเลยนะครับที่เคยเข้า คิว สอง ในแบบชิวๆเนี่ยแต่สุดท้ายก็ไม่เข้านะครับเวลาไม่ผ่าน มีการพลิกล็อกไหมครับใน สิบ คันเนี่ยนะครับอาจจะพลิกล็อกอยู่ในเรื่องของ เค ที เอ็ม นะครับที่ไม่คิดว่าจะมาดีคู่ในขณะนี้เพราะว่าซ้อมมาไม่ค่อยดีในเมื่อวานนะฮะแต่สุดท้ายพอ ห้า นาทีนะครับโอริเวล่านะครับบินเดอร์ก็แม้จะล้มไปแต่ก็สามารถที่จะกดเวลาได้ เข้ามานะครับในคันที่ หก คันที่ เจ็ด ในขณะที่เหล่าดูคาติก็พาเหรดกันขึ้นมาอย่างทั่วหน้าแล้วก็เซอร์ไพรส์อีกคนหนึ่งนะครับก็คือทากากินาคากามินะครับก็มีรายชื่อโผล่เข้ามาด้วยเช่นกันนะฮะทุกคน นักแข่งหลายคนนะครับในเมื่อวานนี้ก็บ่นกันนะครับพูดถึงแอสฟัลต์หรือว่าพื้นยางมะตอยนะครับใน สนามมาราธอนแห่งนี้ว่ามันค่อนข้างที่จะเก่าแน่นอนนะครับว่า สิบสาม ปีแล้วนะครับตั้งแต่การทำพื้นยางมะตอยเทพื้นแอสฟัลต์ตัวนี้นะฮะก็ถือว่าเก่าพอสมควร นักแข่งก็บอกว่าการยึดเกาะมันไม่ค่อยดีนะฮะมีแต่เพียงฟรานเชสโกบัญญาญานะครับนักแข่งของดูคาติหมายเลขหกสิบสามบอกว่ามันก็มันก็เก่าจริงๆเลยนะฮะแต่แต่สำหรับเขาเนี่ยเขาบอกว่ามันมันยังโอเคอยู่นะเรื่องของกริปยางเรื่องของการยึดเกาะว่าอย่างนั้นนะครับ ในขณะที่มาร์คมาร์เกซในเมื่อวานนี้นะครับก็ออกมาบอกนะครับว่าก็รู้สึก happy พอใจเป็นอย่างยิ่งนะครับกับ สภาพร่างกายของตัวเองแล้วก็การพัฒนาในแต่ละก้าวนะครับที่ขึ้นไปนะฮะในส่วนของเปโก้บัญญาย่าเองก็แน่นอนนะครับว่าเขาไม่ได้โฟกัสไปที่เวลาที่จะกดนะครับก็คือมันจะมาเท่าไหร่ก็ช่างนะครับขอเพียงว่า race pace ที่นิ่งว่าอย่างนั้นแต่ถึงจะไม่โฟกัสยังไงนะฮะเปโก้ก็ยังมาหัวแถวได้นะครับวันนี้ก็กดมาคันที่สอง ในขณะที่ฟาบิโอควาตาราโรนั้นก็บอกว่า ในส่วนของเวลาที่มันดีขึ้นเป็นว่าเขาใช้ยางใหม่นะครับหลายคนอาจจะตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะเป็นเพราะว่าแชสซีตัวใหม่หรือเปล่าแฟบบอกว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ว่าแตกต่างอะไรกันมากมายนะฮะเพียงแต่ว่ายางใหม่เนี่ยมันก็ทำได้ดีเวลาก็เลยออกมาดีแต่ใดๆแล้วนะครับนักแข่งแทบจะทุกคนนะครับก็ยังคงจะต้องมีงานนะครับที่จะต้องทำที่จะต้องแบบว่าค้นหาขีดจำกัดของตัวเองของรถแข่งของตัวเองเนี่ย ให้ได้ ลงตัวให้ได้ดีกว่านี้ฮะเพราะว่าการแข่งขันจริงๆกับการฝึกซ้อมกับการเทสกันอะไรที่ผ่านมามันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับการแข่งขันเราได้เห็นนะครับว่ามันจะมีการเบียดการแทรกการเอ่อเรียกว่าต่างๆมากมายนะฮะแฟบเองก็พูดไว้อย่างน่าสนใจในประเด็นที่ว่ายามาฮ่าเองความเร็วนั้นสามารถที่จะวิ่งชนะได้นะฮะถ้าวิ่งคนเดียวนะครับแต่ถ้าการแข่งขันเนี่ยถ้าเร็วแล้วมันไม่สามารถที่จะมีพละกำลังเอาไว้แซงคนอื่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานยากนะครับที่ยามาฮ่าของเขาจะประสบความสำเร็จว่าอย่างนั้นนะฮะทุกคน ดังนั้นคืนนี้อย่าพลาดนะครับย้ำนะครับว่า เอฟ พี สี่ นั้นจะมาเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีจากนั้นก็จะเข้าสู่ คิว หนึ่ง นะฮะแล้วก็จะเข้าสู่ คิว สอง กันต่อไปเสร็จสิ้นก็คิดว่าน่าจะเวลาประมาณสักสามทุ่มนะฮะไม่เกินนี้ผมก็คงจะมารีบอัดคลิปรายการแบบนี้เพื่อที่จะได้มาเจอกับทุกคนเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ผมไม่ได้อยู่ที่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเพราะว่า เรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตในเมื่อวานนี้มันทำผมหัวเสียมาทั้งวันเลยนะผมก็เลยไม่กล้าที่อยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือฝนมันจะคลึ้มมานะครับกลัวว่าฝนจะตกเดี๋ยวจะเกิดอุปสรรคเกิดปัญหาอะไรอีกนะครับทุกคนครับก็ไม่ได้มารายงานเรื่องของข้อมูลข่าวสารอะไรที่มันอัปเดตมากมายเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมยังคงมีงานเขียนที่จะเขียนไว้ในเว็บบล็อกอยู่เพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามตรงนั้นได้นะครับเรื่องของบทสัมภาษณ์เรื่องของข้อมูลต่างๆที่จากทีมงานจากอะไรต่างๆนี่นะครับมันจะอยู่ในรูปแบบของงานเขียนแต่ถ้าจะเป็นงานวิเคราะห์แบบปากต่อปากในแบบนี้จะมาในรูปแบบของคลิปนะฮะทุกคนเนาะดังนั้นถ้า เพื่อนๆมีเวลาก็ติดตามผมได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับทั้งเรื่องของงานคลิปแล้วก็งานเขียนกันด้วยนะเดี๋ยวคืนนี้ก็เจอกันอีกรอบนะครับทุกคนสวัสดีครับ